เป็นไงมั่ง
อืมสวยจังเลยค่ะสวยเลยเดี๋ยวคนละคนเลยค่ะเมื่อกี้เนี่ย
ชอบบ๊อบใช่ไหม
ใช่ค่ะสวยสวย
ไม่เปลี่ยนใจทรงอื่น
สวยสวย
ทรงอื่นชอบไหม
ค่ะตัวอื่นไม่ชอบค่ะชอบร้านนี้คน <laughs> ค่ะถูกต้องค่ะสวยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายอร่อยค่ะ
ชอบ ชอบจานนี้ทรงนี้ ขอบคุณค่ะ บ๊อบตรงๆเอายังจะผูกอีกติ่งหูยังจะผูกอีกโอ้ย
เหรอ อ๋อเหรอ <laughs> มันยาว
เอาบ๊อบใต้หู
มันยาวแล้วมันชอบเป็นหางเป็ดอ่ะ
เออ เออ
ใช่ไหมเออ
ไม่ผูกค่ะ
อ๋อไม่ถูกเหรอ
ไม่ผูกค่ะ
ตายตายละ
แต่ถ้าจะผูกก็แล้วแต่ความสามารถเด้อ
<laughs>
<laughs>
โอเคโอเค
ไอจะผูกก็แล้วแต่ความสามารถเด้อ
ชอบประมาณนี้
สั้นแล้วสั้นแล้วยังผูกได้ก็แล้วแต่ความสามารถ
เหรอ โอเค
ใต้หูประมาณ
ประมาณเท่าไหร่
เกือบ2 ข้อนิ้ว
เหรอ
ยาวไปไหม ไม่เป็นไรหรอก
นั่นแหละประมาณนี้พอแล้วเดี๋ยวจะสั้นไป
บอกว่าใต้ติ่งหูเนี่ย
โอเค
แค่นี้แหละ
ถ้ามันชอบยาวแล้วมันชอบเป็นหางเป็ดอะแบบรำคาญกระดกกระดกกระดก แล้วเราก็ไม่ชอบใดไม่ชอบเด็กไม่ชอบนั่นมันด้วย เป็นหางเป็ดนะ ไอ้มันชอบงอนเป็นหางเป็ด โรงเรียนเปิดเทอมแล้วโอเคอยู่นะ ของลูกสาวเปิดเทอมแล้วโอเคแล้ว
เรียนจบหมดแล้ว
ขึ้นปอะไรคะขึ้นปอะไร
น้องหนูอยู่ป.6
ปหกแล้วเหรออ๋อเท่ากัน
หลานย่ายังไม่มี
มีแต่หลานอาม่าเขามีแต่หลานของ น้องชายแฟนเขาล่ะ มีสองคนคนโตปหกคนเล็กปสอง
อืม อืม
มี เสาร์อาทิตย์มาหาที่บ้านทีมาหาอาม่าที
เดี๋ยวยังต้องมาตัดได้หัวนี้นะเห็นถ้าจะไปทำ
ดูแต่60-70ก็แบบอยู่บ้านนอกนี่เขาถือว่าแข็งแรงนะยังไม่แก่นะ
มาหนักไม่ได้
อืม
จะลุยๆเหมือนไอ้มันยังสู้
ยังสู้
แต่สังขารมันไม่ให้
<laughs>
ใช่ไหม
ใช่ใช่ เอาไปทำร้านอื่นไม่เอาอ่ะชอบทำร้านนี้
ทำไมไม่
ให้ไปทำร้านอื่น
ชอบร้านนี้แล้วเหรอ
เออไม่ชอบ
ฮะ
นะ
จะไม่ชอบร้านนี้แล้วเหรอ
ใครนะ
จะไม่ชอบร้านนี้เลย
เพื่อนเพื่อนอ่ะเพื่อนเพื่อนอ่ะเขาบอกให้ไปทำร้านอื่นมันก็ได้แสงบอกเราเปลี่ยนร้านดูบ้างบอกไม่เอาอ่ะอยู่เนี่ยเอามันถูก ร้านอื่นมันเดี๋ยวก็ทำไม่ถูกใจไม่เอาอ่ะ ไม่เป็นไร ร้านนี้ก็ไม่ไปทำร้านตรงห้องแอร์ตรงนู้นฝั่งทางนู้นนู่นมีตั้งสองสามร้านไม่เอาไม่เอา มันดูเข้าแบบว่าสูงกว่าเราไม่เอา <laughs> ไม่ไปอ่ะ
ของหนูก็มีแอร์นะแต่ไม่เปิดแค่นั้นเอง
อืมไม่เป็นไรเราชอบอย่างเงี้ยแหละเพราะเราก็มีแอร์เหมือนกันแต่ไม่เปิดกับพัดลมอยู่บ้าน ไม่จำเป็นต้องแอร์ ขอให้ถูกใจไว้ก่อนพอแล้ว ไม่ว่ากัน ไม่กินข้าว
ตื่นสาย
เออ
มาร้านสาย
อืม
มา9 โมง
เด็กแย่อะไรกินได้ ไม่หลับ
เด็กมันไม่กินเช้าหรอก
เนาะ กินเรียบร้อยแล้วถึงจะมา
เพราะมันไม่ต้องกินยา
อืม
<coughs> ผู้ใหญ่ต้องกินยาว่าอะไรต้องกินยาให้ครบสามมื้อ
ไม่กินยาแค่มื้อเดียว ก็ยังไปเลย
ก้ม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  เสร็จแล้ว
ตัดผมใช่ไหมคะ
เดี๋ยวไปมาถ่ายกัน ถ่ายหาความงามก่อน
<laughs> สวย วันนี้สวย
แต่ตัดแล้วกลมบล็อกเลย
ก็บล็อกเลยใช่ไหม
หมายถึงมันไม่ฟูเลยมันแบบ
เหรอ ไอ้น่าเกลียดนะน่าสวยนะ
ดูดิในกระจกอะ
อืม
ดูดิ
อืมสวย
มันแบบมันเข้าทรง
พี่เขาทำสวยอ่ะพี่เขาทำถูก
มันเข้าทรงปอกเลย มันไม่งอนงอนบางคนตัดแล้วยังแบบงอนงอน
ทำถูกใจอืมอืม อืม
นี่ใต้หูนะ
จ้ะโอเคพอแล้วล่ะ
ไม่เกินจริงนะ
โอเค <laughs> โอเคจัดไป
ใต้หูใต้หู
จ้ะจ้ะ
ขอกินข้าว